الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการถ้อยคำแห่งกำลังใจอยู่ในขณะนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะ ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการที่ได้พูดคุยกับพี่น้องและได้มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และแน่นอนนะครับว่ากำลังใจที่ผมพยายามคัดสรรแล้วก็หยิบยกมานั้นก็มาจากอัลกุรอานมาจากวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจากคำพูดคำกล่าวของบรรดาซอฮาบะห์บรรดาบรรพชนคนดีในอดีตตลอดจนบรรดาปราชญ์ไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ในอดีตหรือว่าปราชญ์ร่วมสมัยที่มองดูแล้วว่าคำพูดของพวกเขาเหล่านั้นมีประโยชน์กับพวกเราผมเองก็จะพยายามคัดสรรเอามาเพื่อที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกๆคน เพราะรู้ดียิ่งนะครับว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเรา ในภาวะเศรษฐกิจ ในภาวะสังคมที่เสื่อมทราม ในภาวะต่างๆที่ทำให้เรานั้นรู้สึกตึงเครียดรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ ภาวะแบบนี้แหละครับการที่เราได้หยิบยกคำดำรัสของอัลลอฮ์ ได้หยิบยกวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นกำลังใจให้กับเรามาพูดคุยกัน ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เติมเต็มความสุขในจิตใจของเรา ได้เป็นอย่างดี พี่น้องครับสภาพเศรษฐกิจของเราในปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะพูดได้เลยว่า อยู่ในสถานะที่ย่ำแย่เหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจในประเทศและมันก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจใน ครัวเรือนเศรษฐกิจในครอบครัวของเรา ชักหน้าไม่ถึงหลังนะฮะค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นค่าเล่าเรียนลูกค่าอะไรต่อมีอะไรที่เรานั้นจะต้องใช้จ่ายไปในแต่ละวันมันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่หนักหนาสาหัสเหลือเกินสำหรับพวกเราอะไรหลายๆอย่างก็ขึ้นราคา มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ในภาวะที่หมดกำลังใจได้เหมือนกัน ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเศรษฐกิจถึงเป็นแบบนี้และเราจะมีวิธีการในการที่จะจัดการกับสิ่งต่างๆเหล่านี้อย่างไรแน่นอนนะครับว่าการที่เราจะทำให้เราได้รับมาซึ่งทรัพย์หรือว่าให้ได้รับมาซึ่งเงินมันก็คือการที่เราจะต้องทำงานอันนี้คือวิธีการทั่วไปแต่ว่าวิธีการในการที่จะประหยัดในการที่จะเก็บออมอันนั้นก็เป็นวิธีการของแต่ละบุคคลว่าใครมีความสามารถในการที่จะเก็บออมมากน้อยขนาดไหนอันนั้นก็เป็นเขาเรียกว่าวิทยายุทธนะฮะหรือว่าเป็นสิ่งที่แต่ละบุคคลนั้นสามารถที่จะคิดหาวิธีการเป็นของตัวเองได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับทางด้านสภาพจิตใจเนี่ย เราจะต้อง เยียวยาสภาพจิตใจของเราก่อนเป็นอันดับแรก ให้กำลังใจกับตัวเราเองก่อนเป็นลำดับแรก ว่าปัจจัยยังชีพต่างๆที่เราได้รับมานั้นมันมาจากไหน มันเป็นของใคร ใครคือเจ้าของปัจจัยยังชีพต่างๆที่เราได้รับ นี่คือสิ่งแรกที่เราควรที่จะต้องมานั่งขบคิด คือสิ่งแรกที่เราจะต้องมานั่งเยียวยารักษาสภาพจิตใจของเรา เพราะอะไรฮะ เพราะเมื่อเราเจอสภาพเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่เนี่ยบางคนก็กุ้มใจ ไม่รู้จะหาวิธีการใดในการที่จะมา หาค่าใช้จ่ายมาใช้จ่ายในครอบครัวมาใช้จ่ายกับตัวเอง บางคนก็ถึงขั้นที่ว่าฆ่าตัวตาย บางคนก็ไปปล้นเขาไปฉกชิงวิ่งราวเขา มันก็มีวิธีการของเขานะฮะในการที่จะทำให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน แต่สำหรับผู้ศรัทธาเราจะไม่เป็นแบบนั้น เราจะต้องเยียวยาสภาพจิตใจของเราก่อนเป็นอันดับแรก โดยการที่เราจะต้องนึกถึงผู้ให้ ว่าใครคือผู้ให้ที่แท้จริง ปัจจัยยังชีพทั้งหลายที่เราได้รับนั้น ใครเป็นผู้ที่มอบ ใครเป็นผู้ที่ให้กับเรา พี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลละห์ที่วันนี้เรามีอัลกุรอาน เป็นทางนำ เป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตของเรา วันนี้ผมจึงหยิบยก คำดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาพูดคุยกับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเอง แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่า อินนัลลอฮะฮุวัรรซากุซุลกูวะตินมะตีน แท้จริงอัลลอฮ์คือผู้ประทานปัจจัยยังชีพอันมากหลาย พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงพลัง ผู้ทรงมั่งคั่งยิ่ง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกกับเราให้เรานั้นได้รับรู้ ยืนยันว่าพระองค์นั้นคือผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพอันมากหลาย อัลรอซาก เป็นหนึ่งในพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่บ่งบอกว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพ คำว่าอัลรอซาก ไม่ได้เป็นผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพเพียงเล็กน้อยนะ แต่เป็นผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่มากหลายที่หลากหลายที่มากมายเหลือเกิน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเรา พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงพลัง ซุนกูวะตินมะตีน ผู้ทรงมั่งคั่งยิ่ง พี่น้องครับ เมื่อเราได้ยินเช่นนี้แล้ว จากคำดำรัสของพระองค์ จากการยืนยันของพระองค์ เราสบายใจขึ้นไหมครับ ที่พระองค์นั้นยืนยันชัดเจนว่าพระองค์คือผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่มากหลาย พระองค์คือผู้ทรงพลัง ผู้ทรงเดชานุภาพ ผู้ทรงมั่งคั่งยิ่ง นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกให้เราได้รับรู้ ปัจจัยยังชีพหรือว่าริสกีที่เรารู้จักกันนะพี่น้องครับ บางท่านเข้าใจว่าริสกีปัจจัยยังชีพนั้น มันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะครับคือความเข้าใจที่ผิดอย่างมาก ปัจจัยยังชีพหรือริสกีนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง แต่ปัจจัยยังชีพนั้นมันหมายรวมถึง สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหลายนั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลายหรือว่าสิ่ง มีชีวิตทั้งหลายนั้นมีชีวิตอยู่ได้ในโลกนี้ นั่นแหละครับคือปัจจัยยังชีพณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีมานเรื่องของอีมานเรื่องของศรัทธา นั่นก็ถือว่าเป็นริสกีเป็นปัจจัยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเรา ความรักของเราที่มีต่อท่านนบีก็ถือว่าเป็นริสกีเป็นปัจจัยยังชีพ ความรักที่เรามีต่อบรรดาซอฮาบะห์ก็ถือว่าเป็นปัจจัยยังชีพเป็นริสกี ความรู้ก็เป็นริสกี มารยาทที่ดีก็เป็นริสกีสามีคู่ครองที่ดีก็เป็นริสกี ทรัพย์สินเงินทองเป็นริสกีทุกอย่างที่เราได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้วนแล้วแต่ถูกเรียกว่าริสกีหรือปัจจัยยังชีพทั้งสิ้น และผู้ที่ประทานสิ่งนี้ให้กับเราใครล่ะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองดังนั้นแล้ววันนี้ ที่เรามีคู่ครองที่ดีมีครอบครัวที่ดีนั่นคือปัจจัยยังชีพที่ดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา มีสุขภาพร่างกายที่ดีนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นให้แก่เรา มีทรัพย์สินเงินทองนั่นคือปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์นั้นให้กับเราบางคนได้รับปัจจัยยังชีพทางด้านสุขภาพเป็นบุคคลที่มีสุขภาพที่ดี แต่อาจจะมีเงินน้อย นั่นแหละครับคือปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเขาให้เกิดความสมดุลกับเขามีสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยแม้จะมีเงินน้อยก็ตามแต่ก็เอาเงินนั้นไปใช้ในการดำรงชีวิตซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่มซื้อเครื่องนุ่งห่มให้กับคนในครอบครัวไม่ต้องเอาเงินนั้นไปรักษาตัว ไม่ต้องเอาเงินนั้นไปให้กับคุณหมอ นี่คือความสมดุลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้น ดังนั้นแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่มากหลาย ที่ให้กับสิ่งต่างๆที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินนี้ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อยู่บนหน้าผืนแผ่นดินสิ่งที่อยู่ในฟากฟ้าในชั้นฟ้า ล้วนแล้วแต่ได้รับริสกีได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ที่อยู่บนอากาศได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์ มนุษย์อย่างเราก็เช่นเดียวกันได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเมื่อเราได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยพี่น้องครับ รู้แล้วว่าใครเป็นผู้ที่ให้ปัจจัยยังชีพที่แท้จริง หากวันนี้เจอบททดสอบในเรื่องของปัจจัยยังชีพ เราจะทำยังไง รู้แล้วใช่ไหมว่าควรที่จะต้องนึกถึงใคร รู้แล้วใช่ไหมว่าใครคือผู้ที่ให้ที่แท้จริง เมื่อเรารู้แบบนี้ความทุกข์ใจมันจะถูกขจัดออกไป เพราะว่าเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ให้ที่แท้จริงคือผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่แท้จริง นี่คือการเยียวยาเบื้องต้นทางด้านจิตใจของเราให้เรารู้ก่อนว่าสิ่งทั้งหลายที่เราได้รับมานั้นล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ส่วนเหตุที่จะทำให้ปัจจัยยังชีพของเราเป็นปัจจัยยังชีพที่ดีเป็นปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง ก็มีวิธีการที่หลากหลายที่เราสามารถที่จะทำได้ เช่น การที่เรานั้นขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหมั่นกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุที่จะทำให้เราได้รับปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง อันเนื่องมาจากการที่เรานั้นละทิ้งสิ่งต้องห้าม ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามเมื่อเราทิ้งสิ่งต้องห้ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้สิ่งที่ดีกับเราเป็นการตอบแทน ดังนั้นแล้วการที่เรานั้นหมั่นกลับเนื้อกลับตัวอยู่เป็นประจำการที่เราขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เราได้รับปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง การที่เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้าม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะทำให้เรานั้นได้รับปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเรื่องของความยำเกรงเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเสียกับมวลมนุษยชาติ ก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดด้วยซ้ำไป ตั้งแต่มนุษย์ยุคแรกที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเสียในเรื่องของความยำเกรง และพระองค์ก็ทรงสั่งเสียพวกเราให้พวกเรานั้นได้มีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเหตุที่จะทำให้อัลลอฮ์นั้นให้เรามีปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง หรือการใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เราได้ใช้จ่ายไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสว่าและอันใดที่พวกเจ้าบริจาคใช้จ่ายสิ่งใดก็ตามแต่ไปในหนทางของพระองค์ นะครับพระองค์ก็จะทดแทนมันและพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ดีเลิศแห่งบรรดาผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพใช้จ่ายสิ่งใดไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ก็จะทดแทนสิ่งที่ดีกว่าสิ่งนั้นให้เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์คือผู้ที่ทรงประทานปัจจัยยังชีพที่ดียิ่งที่ดีเลิศที่สุด ดังนั้นแล้ววันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราต้องการที่จะเป็นบุคคลที่ได้รับปัจจัยยังชีพที่กว้างขวางอย่าลืมว่าเราจะต้องขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และหมั่นกลับเนื้อกลับตัวเป็นประจำให้เรานั้นได้เป็นบุคคลที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ใช้จ่ายไปในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเป็นเช่นนี้อินชาอัลลอฮ์ เราจะได้รับปัจจัยยังชีพจากอัลลอฮ์ซึ่งเป็นปัจจัยยังชีพที่ดีและเป็นปัจจัยยังชีพที่กว้างขวาง พี่น้องผู้ที่มีศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ ผมขอทิ้งท้ายไว้เป็นคำถามให้กับพวกเราทุกคนว่า เมื่ออัลลอฮ์คือผู้ประทานปัจจัย แล้วใยเล่าเราถึงกลัว วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์